มันไม่มีคนเล่น roam หรอกคุณบอกให้ สุดท้ายแล้วเป็นไงกูต้องเปลี่ยน เพื่อที่จะให้เจอห้องยังไงล่ะ ดูดิ
มาสิมาเลยมาอร่อยกันสิ มาสิเนี่ยถ้ากูกด roam นะกูก็ต้องเล่นเฟอร์เรน roam เพราะกูเล่นตัวอื่นไม่เป็นแล้ว สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมเอก HybridX นะครับวันนี้ผมจะมาเล่น Florentino roam ในโหมด Challenge นะครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่าผม live stream อยู่นะครับนานมากเลยกว่าจะหาห้องได้สักเกมหนึ่งนี่แบบ 5 นาทีก็ไม่เจอนะผมเลยอดทนรอไม่ไหวเปลี่ยนจาก Dark Slayer นะครับเป็น Support นะครับเปลี่ยนปุ๊บเจอห้องปั๊บเลยนะครับแล้วในโหมด Challenge นะครับผมบอกเลยมันมีความพิเศษก็คือมันจะไม่เห็นชื่อกันนั่นเองนะครับมันจะเป็น Challenger 1 2 3 4 ถึง Challenger 10 เลยนะครับผมเนี่ยแหละคือความน่าตื่นเต้นนะครับแล้วผมก็ได้โรมมิ่งมาครับผมก็จะเอา Florentino มาเล่น roam นั่นเองนะครับผมจะเป็นยังไงเราจะโดนด่าไหมเราจะมีคนจำได้ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม เนี่ยถ้ากูกด roam นะกูก็ต้องเล่นเฟอร์เรน roam เพราะกูเล่นตัวอื่นไม่เป็นแล้ว
เนี่ยนะครับทุกคนดูสิ
เนี่ยแล้วมันก็ไม่เจอห้องเนี่ยดูดิ คุณดูสิครับ
GM คุณต้องแก้แล้ว มันไม่มีคนเล่น roam หรอกคุณบอกให้ สุดท้ายแล้วเป็นไงกูต้องเปลี่ยน เพื่อที่จะให้เจอห้องยังไงล่ะ ดูดิ
เอาล่ะได้เวลา Florentino roam อีกแล้วสินะฉันขอแล้วกันนะไม่งั้นเนี่ยฉันเล่น roam ตัวอื่นไม่เป็นแล้วฉันจะบอกให้นะเนี่ยผมไม่ได้แย่งมันเว้ยผมไม่ได้แย่งมันตำแหน่งอื่นเลยเว้ยเห็นป่ะผมก็กด Florentino roam ของผมเองเนี่ยเห็นป่ะ ฉันจะเล่น support เนี่ย ขอบคุณครับเนี่ยดูดิครับห้องนี้เงียบเลยห้องนี้เงียบเลยครับ Very good อ้าวดีกูเฉย ดีครับ เกมเนี่ยถ้ากูตาย2ตัวขึ้นไปนี่กูโดนด่าแน่เลยแล้วดูตัวมันดิวีล่ากับโจ๊กเกอร์แม่งเอามาฆ่าฟอร์เรนโดยเฉพาะเลยเนี่ย ไอ้บ้าเอ๋ย เอาล่ะได้เวลาแล้วสินะเกมนี้ฉันจะออกเกาะอย่างเดียวนะเพราะว่าตัว burst damage มันแรงมันแรง เหลือเกิน เอาล่ะฉันได้เวลาเดินทางแล้วสินะวันนี้ ฉันขอเวล2ก่อนถ้าฉันเวล2เมื่อไหร่นะฉันบอกเลยว่าฉันจะฆ่ามันทั้งทีมเลยเพราะฉันโหดมาก ดีครับผมพี่พิตตี้สวัสดีครับ ตัวปลอมด้วยนะมึงดูกูเดินสิเล่นในคอมเนี่ยมึงดูดิเนี่ยเดินตรงที่ไหนล่ะ วิธีการดูง่ายๆนะว่าใครเล่นในคอมหรือไม่เล่นในคอมนะถ้าคนเล่นในคอมมันจะเดินไม่ตรงทุกคนจำเอาไว้วิธีการสังเกตนะครับ เอาละฉันได้เวลาแล้วมาเร็ว แม่นาง แม่นางมานี่สิเฮ้ยไปไหนอะ โอเมน มาเร็ว โอ้โห ไอ้แล้วมึงโอ้โห มันคุ้มไหมเนี่ยฮะ เอาล่ะฉันได้เวลาสับแล้วนะ ในที่สุดฉันก็เวล2เช็คที ฉันไปก่อนแล้วเจอกัน แม่นางเฉินตู่ คิดถึงพี่วีเลยว่ะไอ้แม่นางเฉินตู่เนี่ย ฉันกำลังไปนะ เสียงเกมมันดังใช่ไหมแต่เสียงใจผมดังกว่านะครับ ตุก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 ไม่ถึงจะขึ้นรถตุกตุกอะครับเสียงใจผมอะ กำลังไปกำลังไปกำลังไป มาพี่มาเลยมาอร่อยกัน เข้ากลางไปเข้ากลางไป มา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  อุ้ยตกใจหมดไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยมันหมดละ skill อะ เอาละฉันได้เวลาละ อุ้ยแม่นางนี่ flicker เลยสินะ มาสิมาเลยมาอร่อยกัน เดี๋ยวฉันไปเอามาหลอดแล้วกันเดี๋ยวมาหลอดก็มายังไงมาหลอดก็มาครับทุกคน ผมบอกแล้วมาหลอดก็มา มาสิมาเลยมาสิ อะไรทำอะไรฮะ ทำอะไรใครที่เล่นฟอร์เรนไม่เก่งนะขายโทรศัพท์ทิ้งซะแล้วก็มาเล่นในคอมนะ ถ้าในคอมมันโกงนักหนาก็มาเล่นในคอมมันเถอะนะครับจะได้ชนะไงทุกคนนะ แต่เชื่อเหอะกูก็แพ้อยู่ดีแหละ เห็นเมื่อวานปะล่ะ ดีฟิตรัวๆเลยแม่งเอ้ย ด้วยฉันออกไกลอาดีกว่า นี่เนี่ยมันคือไอเทมลับยังไงล่ะไอ้น้อง มาสิมาเลยมาอร่อยกันสิ มาสิ
ไอศครีมมาแล้ว มาเลย
ฉันจะเป็น roam ที่รวยที่สุดในยุคนี้นายรู้ไหมฮะ ฉันคือ roam ที่รวยที่สุดในยุค ฉันเป็นลูกศิษย์ของไอ Triple XN นะคือ roam ที่รวยที่สุดในยุคนะมันได้สั่งสอนของฉันมาให้ฉันนั้นลาดแม่งทุกคลิปลาดแม่งทุกตัวและฉันก็อยู่ เหนือเผ่าทั้งปวงยังไงล่ะ <laughs> อะไรของกูเนี่ย กูพูดอะไรเนี่ย ไปเรื่อย
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something.